สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ เรามาดูดวงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกันนะครับ เมื่อวานนี้ครับ วันอังคารที่ 22 ครับผม วันที่ดร.ทักษิณชินวัตรนะครับ เดินทางกลับ มาประเทศไทยนะครับ ดัชนีบวกเข้าไปนี่ครับ 19.75 ครับ วอลลุ่ม 71,000 ล้านครับ ดัชนีอยู่ที่ 1545.60 ครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ 22 นะครับ วันอังคารที่ 22 สิงหาคมนะครับ 2566 หรือ 2023 นะครับ ดัชนีขึ้นตลอดทั้งวันเลยครับ 19 จุดครับ วอลลุ่ม 71,000 ล้านนะครับ เราไปดูดวงกันครับ ว่าดวงดาวเขาว่าอยากก็ว่ากันอย่างไรครับผม เราไปดูดวงดาวกัน นี่ครับดวงดาว เนี่ยครับภาพของดวงดาวครับ เห็นไหมครับ อันนี้ฝั่ง ซ้ายมือนี่นะครับ ก็คือหรือจานชั้นในนี่นะครับ ก็คือดาวอาทิตย์กำเนิดของ Set Index นะครับ แล้วเรามาดูวันที่ 22 ครับ นี่ครับ 22 สิงหาคม 2023 เวลาตลาดปิดตลาดหุ้นไทยนะครับ ดาวจันทร์จบที่เท่าไหร่ครับ เนี่ยครับ ดาวจันทร์จร จบเรือน 9 หรืออยู่ในเรือน 9 ครับ บวกขึ้นมา 19 จุดเลยครับผม นะครับเราย้อนกลับไปดู 21 ครับ เพราะว่าดาวจันทร์ดวงนี้เนี่ยจะโคจรวันหนึ่งประมาณ 13 องศา แสดงว่าวันที่ 21 ดาวจันทร์ก็ยังคงอยู่ในเรือน 9 นะครับ ไปดูย้อนกลับไปดูวันที่ 21 กันนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ดาวจันทร์นี่ครับ เห็นไหมครับ ดาวจันทร์นี่ครับ ดาวจันทร์จร วันจันทร์ที่ 21 สิงหา 2023 นะครับ ดาวจันทร์จรก็โคจรอยู่ในเรือน 9 นะครับ เห็นไหมครับ เราไปดู ตลาดกันครับ วันที่ 21 เป็นอย่างไรบ้างครับผม วันที่ 21 นะครับนี่ครับ บวกขึ้นมากี่จุดครับ บวกขึ้นมา 6.73 ดัชวอลลุ่ม 46,000 ล้านครับผม วันที่ 21 นะครับ ดัชนี 1525 ครับ วันที่ 21 บวก 6.73 วันที่ 22 บวก 19 รวมแล้ว 25 จุดเลยครับ เราย้อนกลับไปดูวันที่ 18 ครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ดาวจันทร์อยู่เรือน 9 นะครับ นี่ครับ วันที่ 18 นะครับ นี่ครับ 18 ดาวจันทร์จรนี่ครับ อยู่ในเรือน 8 ครับผม อยู่ในเรือน 8 นะครับ อยู่ในเรือน 8 ถ้าใครที่เล่นขึ้นนะครับ ในวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 18 นะครับ เก็บดัชนีไว้นะครับ ก็บวกขึ้นมาตั้ง 25 จุดเลยครับ เนี่ยครับตลาดในวันที่18นะครับวันศุกร์ที่18ดัชนีลงไป 9.69 เลยครับนะครับอยู่ที่ 1519.12 นะครับ10วันศุกร์ที่18ลบ 9.69 มาวันจันทร์ ที่21และวันอังคารที่22วันที่ดร.ทักษิณชินวัตรกลับมานะครับดาวจันทร์โคจรจากเรือน8ไปเรือน9นะครับจาก1519นะครับ1519ขึ้นมาเป็น1545ครับเห็นไหมครับ รวมแล้วก็ประมาณ26จุดนะครับ25 26จุด นี่แหละครับประโยชน์ของ งานวิชาการนะครับโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะครับ เนี่ยครับ ประโยชน์ของโหราศาสตร์ดาราศาสตร์ตลาดหุ้นนะครับทำให้เราสามารถที่จะคำนวณทิศทางของดาวจันทร์ล่วงหน้าได้ว่าวันที่ดร.ทักษิณชินวัตร กลับมาสู่ประเทศไทยดาวจันทร์จะโคจรอยู่ในเรือนอะไรดัชนีจะบวกหรือลบนะครับ เรือนชะตานะครับ เรือนที่เป็นเลขคี่นี่จะเป็นเรือนที่ดีนะครับ1 3 5 7 9 11นะครับเรือนที่ไม่ดีก็คือเรือน2 4 6 8 10 12นะครับที่ผมบอกครับว่าดาวพฤหัสนะครับจะโคจรเข้าสู่จุดอับเรือน4นะครับแล้วก็ปีหน้าก็ ต้องคำนวณครับผมเรามาคำนวณตามปฏิทินว่าดาวจันทร์จะโคจรเข้าหามุมอับตรงเนี้ย เรือน4เนี่ยเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละครับคือจุดต่ำสุดของเซตแล้วครับหลังจากนั้นก็จะดีไปเนี่ยครับ7ปีเลยครับจากเรือน5 7 9 11นะครับนับไปเลยนะครับ จากเรือน4มาเรือน11นี่ก็7ปีเต็มครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับดร.ทักษิณชินวัตรกลับมาแล้ว การเล่นหุ้นก็คงจะดุเด็ดเผ็ดมันนะครับร้อนแรง เพราะฉะนั้นมาเรียนโหราศาสตร์ท่านจะได้เปรียบเพราะท่านจะล่วงรู้อนาคตนะครับมาเรียนกันเปิดคอร์สสอนนะครับส่วนตัว สอนเป็นกลุ่ม งดสอนไปแล้วครับตอนนี้สอนส่วนตัวครับนัดสอนมาได้ทั้งออนไลน์และนัดเรียนส่วนตัวนะครับสมัครเรียนเข้ามาได้ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ